สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวพัดลมโซลาร์เซลล์ขนาด สิบสี่ นิ้ว สาม ใบพัด จากทางค่าย Randy กันนะครับ ถ้าพูดถึง Randy นะ เพื่อนๆก็อาจจะคุ้นเคยกันดีในระบบส่องสว่างนะ เช่นโคมไฟถนนโซลาร์เซลล์ สปอตไลท์โซลาร์เซลล์ ไฟเส้นโซลาร์เซลล์ และรวมไปถึงไฟ ยู เอฟ โอ และทุกๆตัวที่ผมติดมานี้มันก็ยังใช้งานได้ดีจนถึงทุกวันนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นจุดเด่นของสินค้าของเขาก็คือแบตเตอรี่ที่ให้ประสิทธิภาพและสามารถใช้งานได้ยาวนานหลายๆปี แน่นอนนะฮะว่าพัดลมตัวนี้ผมก็ไม่ได้กังวลในเรื่องของการกักเก็บพลังงานแต่อย่างใด เพราะมั่นใจว่าเขาออกแบบมาอย่างดีเยี่ยมแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวพร้อมกับแกะไส้ในให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องทำการประกอบพัดลมให้มันเป็นรูปเป็นร่างซะก่อนครับ ก็ไม่ยากครับ ก็จะมีตะแกรงหลัง ฝาล็อก ใบพัด แล้วก็ฝาล็อกปิดใบพัด ตัวนี้มันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นตะแกรงฝาครอบ พลิกกลับด้านมาก็จะมีช่องสำหรับใส่น็อตอยู่สามตัว เราก็ขันให้มันแน่นๆนะ พอดีพอดี แล้วก็ใช้ตัวล็อกหมุนด้านล่าง ยึดติดกับฐาน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ความสูงของมันก็จะอยู่ที่ หกสิบเก้า เซนติเมตร หรือจะต่อขาเพิ่มเติม มันก็จะสูงขึ้นไปอีกเป็น หนึ่งร้อยหก เซนติเมตรครับ พัดลมตัวนี้เราสามารถกดแมนนวลด้วยมือ หรือจะกดเปิดปิดผ่านรีโมท เขาก็แถมมาให้เหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับความเร็ว สามารถเร่งได้ถึง ห้า ระดับครับ ส่วนแนวลมที่พัดผ่านก็ถือว่าแรงและค่อนข้างไกลนะครับ ผมสามารถกดส่ายซ้ายขวาได้ ถ้าหากเราไม่ได้ใช้งานมันสักพัก มันก็จะพักหน้าจอดับลงอัตโนมัติครับ แต่ระบบก็ยังคงทำงานอยู่ ส่วนปุ่มนี้ก็คือปุ่มแหงน หรือว่าปุ่มเงยหน้าขึ้นไปข้างบนครับ เนี่ยมันสามารถแหงนอยู่ในระดับแนวราบได้เลย เหมาะสำหรับระบายอากาศใต้หลังคา หรือเป่าควัน หรือว่าเราจะกดส่ายนะ ทั้งแหงนทั้งส่ายไปพร้อมๆกัน มันก็ทำได้ครับ ปุ่มตั้งเวลาปิดสูงสุด แปด ชั่วโมง ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นโหมดการใช้งาน มันมีโหมดธรรมชาติ ลมก็จะมาเป็นระลอกระลอกนะครับ โหมดนอนหลับ และก็โหมดปกติครับ ปุ่ม แอล อี ดี ก็คือปุ่มไฟส่องสว่าง สีขาวสว่างน้อย สีขาวสว่างมาก และไฟไล่ยุง การใช้งานหลักๆลูกเล่นของมันก็จะประมาณนี้ ส่วนด้านล่างก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ห้า โวลต์ ด้านหลังก็จะมีช่องชาร์จ เอาไว้เสียบกับแผงโซลาร์เซลล์ หรือวันไหนฝนตกไม่มีแดด ก็เอาไปชาร์จกับไฟบ้านได้นะครับ เขาแถมอะแดปเตอร์มาให้ด้วย จะชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยก็ได้ หรือจะชาร์จทิ้งไว้แล้วไปใช้ตอนกลางคืน หรือตอนไฟดับก็ได้เช่นกันครับ ตอนนี้ผมเอาไปชาร์จนะจนแบตเนี่ยถือว่ามันเต็มเปี่ยมแล้วครับ อยู่ในระดับ สี่ ขีด เดี๋ยวผมจะทดสอบการทำงานโดยการกดความแรงของพัดลมเบอร์ ห้า ก็คือเบอร์แรงที่สุดของพัดลมนะ ผมจะเปิดทิ้งไว้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันใช้ได้นานสุดเนี่ยกี่ชั่วโมง ตอนนี้ผ่านไป สาม ชั่วโมงแล้วครับ แบตหายไปประมาณ สอง ขีด ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนั่นเอง ตอนนี้ผ่านไป หก ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ แล้วจู่ๆพัดลมมันก็ดับไปเองอัตโนมัติ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูอีกทีนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าผมกดเบอร์ห้าเนี่ยอยู่ได้นานมากกว่า หก ชั่วโมงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเบอร์อื่นไม่ต้องพูดถึง เขาเคลมมาว่าสามารถเปิดได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงเลยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูไส้ในกันดีกว่าครับ ว่าทำไมพัดลมตัวนี้มันถึงได้เปิดนานขนาดนั้น นี่ครับ ความลับก็คือก้อนสีน้ำเงินตัวนี้นี่เอง นี่ก็คือแหล่งกักเก็บพลังงาน เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน มีความจุมากถึง ยี่สิบจุดแปด แอมป์อาวร์ครับ ที่จริงมันเป็นก้อนลักษณะแบบนี้นะฮะ ส่วนใหญ่พัดลมก็ใส่ไม่เกิน สาม สี่ ห้า ก้อน แต่ตัวนี้เขาอนุกรมกัน สอง ชุด ชุดละ สี่ ก้อน รวมกันเป็น แปด ก้อนครับ ความจุมันถึงได้ออกมามากมายขนาดนี้ยังไงล่ะครับ ผมลองวัดแรงดันแบตที่เหลือดูนะฮะ วัดได้ หกจุดสองสาม โวลต์ครับ เฉลี่ยก็เหลือก้อนละประมาณ สาม โวลต์หน่อยๆ ก็ถือว่าอยู่ในระดับปลอดภัยของแบตครับ แสดงว่า บี เอ็ม เอส ตัวนี้ทำงานได้ดี น่าจะตัดที่แรงดันสูงอยู่พอสมควร นี่ก็คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ทำให้แบตเนี่ยสามารถอยู่ได้นานหลายๆปี ที่จริงก็ยังมีอีกหลายเคล็ดลับนะครับ ที่ทำให้สินค้าตัวหนึ่งเนี่ยผลิตออกมามีคุณภาพ เพียงแต่ตัวที่มันดีๆนะ ราคาก็จะสูงกว่านิดนึงครับ ส่วนนี้ก็คือแผงวงจรครับ ที่ดูเหมือนสปริงนั่นก็คือเป็นระบบสัมผัส ถ้าเราเอานิ้วมือไปแตะสังเกตว่าปุ่มมันก็จะเริ่มทำงานแล้วใช่ไหมครับ บอร์ดนี้นะก็คือเป็นบอร์ดไฟส่องสว่าง จะเป็น แอล อี ดี แบบ เอส เอ็ม ดี ครับ ส่วนมอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับ เสียงจะเงียบมากๆ สำหรับกระแสการชาร์จ เขาก็จะวิ่งอยู่ประมาณ สอง แอมป์ ก็ถือว่ากระแสไม่มากไม่น้อยจนเกินไป มันก็ชาร์จประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ ถึงจะเต็ม ถ้าหากเพื่อนๆสนใจพัดลมตั้งโต๊ะสักตัวหนึ่ง เป็นพลังงานสะอาด ไม่เสียค่าไฟสักบาท ใช้ได้ทั้ง indoor ในบ้าน และก็ outdoor นอกสถานที่ ตั้งเต็นท์ เข้าแคมป์ ซื้อตัวนี้ไปแล้วรับรองว่าคุ้มค่าสุดๆครับ ผมทดสอบดูแล้วนะ ขนาดเบอร์แรงสุดเนี่ย มันยังอยู่ได้นานถึง หก ชั่วโมงเลยครับ เพราะฉะนั้นเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามเนี่ยไม่ต้องพูดถึง อยู่ได้นานเป็นวันๆอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปให้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ